คืนโลกสวยสู่สังคมกับปตท.สผ.เพราะประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรม จึงจำเป็นต้องใช้รถเกษตรกรรมในการเดินทางประกอบอาชีพ ซึ่งแต่ละหมู่บ้านจะมีรถเกษตรกรรม หรือรถดัดแปลงเพื่อการเกษตรที่ไม่มีสัญญาณไฟ ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุอยู่เป็นจำนวนมาก ทำให้บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน หรือปตท.สผ.ที่เห็นถึงความสำคัญของปัญหาอุบัติเหตุจากรถเกษตรกรรมในพื้นที่อำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่น จึงได้จัดตั้งโครงการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุรถเกษตรกรรม โดยการติดแผ่นสะท้อนแสงให้กับรถเกษตรกรรม ประมาณ สองพันห้าร้อย คัน เพื่อรณรงค์ป้องกันและลดการเกิดอุบัติเหตุจากรถจักรยานยนต์และรถยนต์ที่ขับด้วยความเร็วสูง ซึ่งมักจะชนกับท้ายรถเกษตรกรรม เพราะไม่มีสัญญาณไฟติดท้ายรถ ดังนั้นการติดป้ายสะท้อนแสงเพื่อให้เป็นจุดสังเกตที่ทำให้รถที่ขับมาจากด้านหลัง มองเห็นรถเกษตรกรรม หรือรถดัดแปลงได้ชัดเจน และสามารถหลีกเลี่ยงการเกิดอุบัติเหตุได้ครับ
คือจริงๆแล้วในโครงการนี้มันมันเกิดจากสองอย่างด้วยกันนะ อย่างแรกก็คือ พี่น้องประชาชนอำเภอแวงใหญ่เนี่ยมันมีปัญหาเรื่องอุบัติเหตุนะครับซึ่งเป็นสาเหตุการตายอันดับหนึ่งของประเทศเนี่ยนะฮะ โดยเฉพาะยิ่งรถที่ใช้ในเกษตรกรรมรถอีแตนรถ แทรกเตอร์อะไรต่างๆเนี่ยนะฮะไฟหน้ามันจะไม่ส่องสว่างด้านหลังก็ไม่มีไฟท้ายนะฮะประกอบกับบริษัทปตท.สผ.เนี่ยเขามีโครงการ ดูแลสังคมหรือที่เราเรียกว่า ซี เอส อาร์ นะครับก็ร่วมกับมือกับทางอำเภอแวงใหญ่นะครับในการที่จะติดสติกเกอร์ในท้ายรถในข้างรถเกษตรกรรมเนี่ยนะครับซึ่งมีจำนวนมากอยู่นะครับเพื่อที่จะให้มีความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนะครับซึ่งก็จะเป็นการลดอุบัติเหตุด้วยนะครับ
ปตท.สผ.นักบุกเบิกแหล่งพลังงานระดับโลกของไทย